การจัดการเรียนการสอนนะคะในวิชา วิทยาการคำนวณนะคะของโรงเรียนวัดโพน้อยนะคะเริ่มจากการที่ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองห้าห้าหนึ่งนะคะฉบับปรับปรุงพศสองห้าหกศูนย์นะคะเขาประกาศให้ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะย้ายมาอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็ โรงเรียนวัดโพน้อยก็เริ่มจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมานะคะโดยที่ตอนเริ่มต้นนะคะนักเรียนนะคะเริ่มเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ก็นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบฝึกหัดได้ทำตามหลักสูตรของสถานศึกษานะคะปรากฏว่านักเรียนเนี่ยไม่มี concept นะคะในการที่จะตอบก็เลยคุณครูก็เลยคิดว่า ในเมื่อย้ายมาอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาหลักการของวิทยาวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะมาใช้โดยที่นักเรียนเนี่ยถ้าได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็ได้ทำการทดลองจริงแล้วก็เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองนักเรียนก็จะเกิดความคิดรวบยอดนะคะแล้วก็จะเป็นความคิดที่คงทนนะคะจะติดตัวนักเรียนไปเรื่อยๆนะคะก็เลยคุณครูก็เลยได้ประดิษฐ์นะคะ คิดแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาสื่อนะคะเป็นชุดสื่อ อันปลั๊กโค้ดดิ้ง พาเพลินค่ะ ใช้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะคะก็มีตัวอย่างกิจกรรมมากมายนะคะเช่น ในคลิปนี้ก็เป็นกิจกรรมเก็บผลไม้ใส่ตะกร้านะคะแล้วก็มีกิจกรรมเต่าน้อยเก็บกระดุมก่อร่างสร้างบ้านนะคะหรือว่ากิจกรรมช่วยพ่อปูกระเบื้องนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของ ชุดกิจกรรม อันปลั๊กโค้ดดิ้ง พาเพลินนะคะ ก็ทำให้นักเรียนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็ รู้จักแก้ปัญหานะคะ แล้วก็มีความคิดรวบยอดลำดับขั้นตอนในการทำงานแล้วก็มีการตรวจสอบ ผลของการปฏิบัติงานขึ้นมานะคะเป็นขั้นตอนทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความรู้ที่คงทนค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสนุกหมดเลยทุกข์ได้ทุกสิ่งหัวพอมีอะไรกันเราจงปรบมือพลัน อ่าสวัสดีนะคะวันนี้นะคะคุณครูมีของมาให้เล่นใครอยากเล่นบ้างยกมือขึ้น เกี่ยวกับทักษะการแก้ปัญหา ใครเคยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันบ้างเคยไหม อ่าเช่นอะไรบ้างแสดงเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็เอามาเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องได้แล้วก่อนอื่นนะคะของเล่นของคุณครูมีชื่อว่า อันปลั๊กโค้ดดิ้ง พาเพลินนะคะนี่คือชุดของเล่นของเรานะคะต้องต้องการ กล้วยกี่ลูกคะ
สี่
อ้าวคราวนี้ถ้าคุณครูอยากใช้บัตรคำสั่ง อ่า ถ้าคุณครูอยากใช้บัตรคำสั่งทำยังไงดีนะ คุณครูต้องใช้ตะกร้าสีแดงถูกไหมคะ ถ้าเกิดที่นักเรียนตัวอย่างของครูในตะกร้ากี่ลูกคะที่ติดสี่แล้วบัตรคำสั่งก็คือหนึ่งชุดก็คือจะมีหยิบกล้วยหนึ่งลูกใส่ตะกร้าสีแดงนี่คือกล้วยหนึ่งลูกใส่อยู่ในตะกร้าสีแดงแล้วถูกไหมคะสี่ลูกต้องใช้คำสั่งทั้งหมดกี่ชุดคะ สี่ชุด